สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านและสมาชิกกลุ่ม VIP by Name เซียนสเต็ปวันนี้ครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดที่กดเองแล้วเสียมากกว่าได้เนมขอแนะนำกลุ่มนำบวกของเราเลยครับมีทั้งแนวทางบอลเต็งบอลสเต็ปแบบ VIP โดยตอนนี้กลุ่มเราเดินทางมาถึง V3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกำลังจะเปิด V4 ในเร็วๆนี้และถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุนท่านใดยังไม่ได้เข้ากลุ่ม VIP ของเนมสามารถแอดไลน์มาหาเนมได้ที่ @dmy88 อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับหรือท่านใดไม่สะดวกพิมพ์ค้นหาก็สามารถคลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์หรือจะสแกน QR Code ที่เนมขึ้นไว้ให้บนซ้ายมือของหน้าจอก็สามารถทำได้นะครับทางเรายินดีต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเนมท่านใดที่อยากบวกและกดเองยังเสียมากกว่าได้นั้นนะครับลองเปิดใจให้กลุ่ม VIP ของเนมดูเนมรับประกันให้เลยครับว่าเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาแล้วในกลุ่มตามเราทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนสรุปผลสิ้นเดือนทุกท่านบวกมากกว่าเสียแน่นอนท่านใดที่ต้องการบวกไปกับเราครับหรือเทคนิคการแทงสกอร์สูงแรกหรือสกอร์สูงเต็มเวลาสามารถทักเข้ามาพูดคุยกับเนมและสมาชิกในกลุ่มได้เลยนะครับก็วันนี้วันอังคารที่ 20 มิถุนายน 2566 และช่วงนี้ก็มีศึกรอบคัดเลือกระหว่างบอลยูโร 2024 หลากหลายคู่ให้เพื่อนๆพี่ๆนักลงทุนทุกท่านมาเลือกเล่นกันได้เลยนะครับและเนมก็ยังคงหยิบมาวิเคราะห์เจาะลึกศึกฟุตบอลวันนี้ให้ดูกันตอนนี้เนมได้พาทุกท่านมาอยู่ในสนามยูโร 2024 รอบคัดเลือกเรียบร้อยแล้วครับคู่แรกอยู่กันในบ้านของเอสโตเนียเปิดบ้านต้อนรับเบลเยียมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปเริ่มวิเคราะห์เจาะลึกศึกฟุตบอลวันนี้ที่คู่แรกกันเลยเจ้าบ้านอย่างเอสโตเนียนะครับผมอยู่อันดับที่ 4 ของกลุ่ม F แข่งมาแล้ว 2 นัดไม่ชนะครับเสมอ 0 แพ้ 1 และทีมเยือนอย่างเบลเยียมเองครับอยู่อันดับที่ 2 ของกลุ่ม F แข่งมาแล้ว 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 ครับและยังไม่แพ้กับทีมไหนเลยไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างเอสโตเนียบ้างครับผม 5 นัดล่าสุดนี้ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยนะครับผมชนะไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นเสมอ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุดนี้ก็บุกไปเตะในบ้านของอาเซอร์ไบจานนะครับผมแล้วไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้ครับทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปจบสกอร์ที่1-1 แต่ฟอร์มในบ้านของเอสโตเนียก็ถือว่าวางใจได้เลยนะครับผม 5 นัดล่าสุดชนะไปถึง 3 นัดครับเสมอเพียง 1 นัดและแพ้เพียง 1 นัดเท่านั้นนัดล่าสุดนี้ครับเปิดบ้านต้อนรับลิทัวเนียและคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้แบบสวยงามที่2-0 ฟอร์มส่วนตัวของเบลเยียมเองนั้นก็ถือว่าค่อนข้างวางใจได้เลยครับ 10 นัดล่าสุดชนะไปถึง 5 นัดเสมอ 2 และแพ้ไปเพียง 3 นัดเท่านั้นอัตราการทำเงินของเบลเยียมนั้นค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับคืนทุนคืนกำไรให้กับพี่น้องนักลงทุนไปได้เพียง 3 นัดเท่านั้นนัดล่าสุดนี้ก็เปิดบ้านต้อนรับออสเตรียนะครับผมแล้วไม่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ครับเสมอกันไปแบ่งคะแนนกันจบสกอร์ที่1-1 แต่ฟอร์มนอกบ้านของเบลเยียมนั้นค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยนะครับผม 10 นัดล่าสุดชนะไปเพียง 4 ครับเสมอ 4 แพ้ 2 แต่ว่านัดล่าสุดที่ไปบุกเยอรมนีมานะครับผมคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จจบสกอร์แบบสวยงามที่3-2ครับสำหรับ Head to Head คู่นี้นะครับผมเคยเจอกัน 8 นัดเอสโตเนียครับเคยคว้าชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นไม่เคยเสมอกับเบลเยียมเลยแล้วเป็นเบลเยียมครับที่คว้าชัยชนะไปได้ถึง 7 นัดนัดล่าสุดนี้ก็เป็นเบลเยียมครับที่เปิดบ้านต้อนรับเอสโตเนียและคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สำเร็จจบสกอร์แบบสวยงามที่3-1ครับสำหรับเบลเยียมก็ถ้าดูจากสถิติแล้วตารางราคาที่เปิดมาให้เบลเยียมต่อลูกครึ่งถึง2ลูกนะครับและสำหรับค่ำคืนนี้ครับเนมได้ข่าวมาว่าเควินเดอบรอยน์นะครับผมจะลงเล่นให้กับทีมชาติเบลเยียมด้วยเพราะฉะนั้นคืนนี้ครับเนมขอเชียร์ไปทางบอลต่ออย่างเบลเยียมครับต่อลูกครึ่งมีโอกาสทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนอย่างเราได้แน่นอนครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมที่เราหยิบมาฝากนักลงทุนทุกท่านก็หวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับขอให้ตื่นมารับเงินกันแบบทั่วหน้าส่วนท่านใดที่อยากได้ทรรศนะบอลเต็งกับบอลสเต็ปแบบ VIP นะครับคลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือจะแอดไลน์มาหาเนมโดยตรงได้ที่ @dmy88 อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันนะครับหรือจะสแกน QR Code ที่เนมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอก็สามารถทำได้นักลงทุนท่านใดที่กดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่นะครับก็อยากให้ลองเปิดใจกับกลุ่มเนมเซียนสเต็ป VIP ดูผมรับประกันให้เลยนะครับถ้าทุกท่านเข้ามาแล้วตามทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องถูกเวลาสรุปผลสิ้นเดือนนะครับนักลงทุนทุกท่านบวกมากกว่าลบแน่นอนครับท่านใดที่อยากบวกไปกับเราหรือทรรศนะบอลสูงแรกบอลสูงเต็มเวลานั้นสามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่ม VIP กับเนมได้เลยนะครับและท่านใดนะครับที่เป็นสายบอลสดนะครับไม่ควรพลาดเลยในกลุ่มเรานะครับมีนำบอลสดตลอดเวลาไม่ต้องกลัวเงียบเหงาแน่นอนครับผมพาบวกบอลสดตลอดทั้งวันนะครับก็จะหากท่านใดนะครับสนใจแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับเนมเซียนสเต็ปได้เลยวันนี้ได้หมดเวลาของเนมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับแต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดเวลาเนมอัปเดตคลิปบอลสดๆใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านสำหรับวันนี้เนมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ